สวัสดีครับ ผม Admin Smart นะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการยิงแอดแคมเปญ ข้อความ บวกซื้อนะครับ กับแคมเปญ ยอดขายนะครับ ก็ปกติก็สร้างปกติเลยฮะ เราก็มาเลือกที่ การมีส่วนร่วมของลูกค้าดำเนินการต่อ เทคนิคที่ผมใช้อยู่ อาจจะได้ผล กับทางผมนะครับ แต่จะไม่ได้คุณไปยิงอาจจะไม่ได้ผล มันก็อยู่ที่คอนเทนต์เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการยิง ผมจะยิงแบบหนึ่งต่อหนึ่งต่อสามนะครับ ก็เปิด ซี บี โอ งบเจ็ดร้อยห้าสิบครับ แล้วแต่งบของเรานะครับ งบต่อวันของเรา ตัวนี้ไม่ฟิก เรามาเลือกที่การส่งแอปรับส่งข้อความ ตรงนี้ครับ เรามาเลือก เพิ่มจำนวน conversion ส่งข้อความให้ได้มากที่สุดนะครับ ตัวนี้ผมเล็บเป็น Advantage หมดเลย ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ต่อเรามาเลือกเพจก่อน เลือกเพจแล้วก็ มาเลือก โค้ดที่ใช้อยู่แล้ว เผยแพร่ครับ แล้วสร้างซ้ำอีกสองชุด อีกสองโฆษณานะครับ สมมติว่า เราได้โพสต์เราเลือกโพสต์ที่ต้องการแล้วนะครับสามโพสต์ อาจจะไม่เสียเวลา ครับ นี่เป็นแคมเปญข้อความซื้อต่อไปเป็นแคมเปญ ยอดขายนะครับ ผมเลือกแบบสร้างเอง ผมไม่ได้ใช้แคตตาล็อกนะครับผมใช้โพสที่มีอยู่แล้ว จะเป็นเทจ อันนี้ใช้หกร้อย ไปที่แอปส่งข้อความครับ อันนี้จะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้าเป็นถ้าถ้าเรามันไม่มีอ่ะมันจะให้เรากดสร้างพิกเซล ถ้ามีแล้วเราก็ใช้ตัวที่มีอยู่แล้วครับ ตัวนี้ไม่ ไม่มีผลนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน เรามาเลือกที่ ส่งข้อความการซื้อนะครับ ตัวนี้ฮะ เพิ่มโปรโมชั่นส่งข้อความให้มากที่สุดพยายามแสดงโฆษณาของผู้ที่เหมาะสมช่วยคุณในการซื้อผ่านแอปส่งข้อความมากที่สุดตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวอื่นผมก็ Advantage เหมือนเดิม เลือกเพจก่อน ก็ถัดไป ก็เลือกโพสต์ สร้างซ้ำ เหมือนเดิมนะครับ ซี บี โอ หนึ่งต่อหนึ่งต่อสาม เสร็จแล้วก็มาเลือกโพสต์ ตั้งชื่อตามที่เราต้องการได้เลยครับนี่ผมทำแบบเร็วๆนะครับ ผมจะใช้วิธี โคลนคือให้ไม่มีโฆษณา ห้าแคมเปญนะครับ ก็สร้างเพิ่มอีกสี่ เพื่อเราจะหา แอดแคมเปญที่ดีที่สุดนะครับ เราใช้กฎ ใช้กฎช่วยบางทีถ้าเกิดเราไม่ได้มอนิเตอร์ครับ เราก็ใช้กฎช่วยว่า ถ้า กินเงินไปแล้ว เราดูดูดูที่ว่าสินค้าเราครับ จะเอาทักซื้อที่เท่าไหร่ครับอย่างของผมซื้อที่ไม่เกินสองร้อยอ่ะมันจะจะได้กำไรถ้าเกินสองร้อยคือขาดทุนผมก็จะตั้งไว้สักร้อยหนึ่งหรือร้อยห้าสิบครับตั้งกฎไว้ ตั้งกฎอัตโนมัติไว้ครับ ให้ให้มาปิด มาปิดแคมเปญที่ กินเงินไปที่สองร้อยหรือหนึ่งร้อยห้าสิบไม่มีผลลัพธ์เนี่ยมันจะปิดอัตโนมัติให้เลย แล้วเทคนิคผมก็คือถ้าภายในวันนั้นน่ะ ถ้ามีการซื้อ สาม มีการซื้อสามนะครับ เมื่อไหร่ผมก็จะทำการเพิ่มไปอีกเท่าตัวสมมติว่าตัวเนี้ย หกร้อย แล้วมันมีการซื้อภายในวันนั้น เกินสามอ่ะผมจะใส่ไปเลยพันสอง คือใส่ไปเท่าตัวครับ แล้วก็ต้องดูว่า อาร์ โอ เอส อ่ะมันได้ไหมไอตัวซื้อสามอ่ะอย่างอย่างสมมติตัวเนี้ย ของภายในวันนั้นอ่ะ ของวันนั้นนะครับไม่ใช่ตลอดอายุการใช้งานภายในวันนั้นสาม อ่าการซื้อสามแล้ว อาร์ โอ เอส เกิน เกินที่เรา ไม่ขาดทุนครับของผมประมาณสองเนี่ยอย่างนี้สาม สามจุดเก้าศูนย์เนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็มาใส่เพิ่มไปอีกเท่าตัวเลยครับ เพิ่มค่าแอดไปอีกเท่าตัวเลย สมมุติว่าหกร้อยก็เพิ่มไปพันสอง อ่าผมใช้เทคนิคเหมือนกันของระหว่างแคมเปญยอดขายกับซื้อฮะ ใช้เทคนิคเดียวกันเลย ตัวไหน ดีเราก็เพิ่มงบตัวไหนไม่ดีแล้วก็ปิด ผมใช้งบอ่าผมใช้กฎอัตโนมัติมาช่วยในการ อ่า monitor ad นะครับ บางทีเราไม่ได้อยู่หน้าจอตลอด อันนี้เยอะไปอ่าเป็นตัวนี้ครับ เนี่ยผม